นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ มาคุยกับหลาน นั่งทำอะไรตอนเนี้ย
ทำการบ้านครับ
โอ้ทำการบ้านเหรอ ทำไมไม่ไปโรงเรียนล่ะ
อ๋อเรียนออนไลน์ครับ
อ๋อช่วงนี้เป็นโรคโควิด-19 มันระบาดหนัก ทางโรงเรียนเขาก็เลยให้ทำการบ้านเรียนหนังสืออยู่ที่บ้านใช่ไหม
ครับ
โอ้ ดูครับ เด็กน้อยชั้นป.ไหนแล้วนะ
ชั้นป.2 ครับ
ชั้นป.2 ทำการบ้าน เดี๋ยวดูสิ หน้านี้เขาให้เขียนตัวอะไรเนี่ย
ตัวภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษนี่ตัวไหน ตัวเลขที่มีภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็ตัวเลขด้วย อ่านว่าไงครับ อ่านว่า
เซเว่นครับ
seven seven แปลว่า
7
โอ้ อันนี้มาถึงเลข7แล้ว ไหนหันกลับไปดูตั้งแต่เลข1ดูดิถอยขึ้นหลังดิ
หอย
โอ้ทำเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับโอ้โหตอนนี้นะฮะ
หอยหอยหอย หอยหอย
เรียนชั้นป.2 อ๋ออันนี้เริ่มหนึ่งหนึ่งคืออะไร ภาษาอังกฤษอ่านว่าไง
วัน
ไหน one ใช่ไหม one แล้วต่อมาเดี๋ยต่อมาเลขอะไร
two
two
เลข2
ต่อมา
three
three แปลว่า
เลข3
แล้วต่อไป
four เลข 4
four ต่อไป
five เลข5 six เลข6 seven เลข7
อ๋อตอนนี้ถึงเลข7ต่อไปเลขอะไรต่อไป
eight 8
อ๋อแล้วก็
nine 9 10 10
แค่นี้ครูให้ทำ10ถึงเลข10
แล้วก็สูตรคูณครับ
อ๋อแล้วก็สูตรคูณ
ถึงแม่12ครับ
ถึงแม่12ตอนนี้ทำถึงเลขเซเว่น นี่ครับเด็กประถมชั้นป.2 นะฮะ ที่ช่วงนี้อยู่ระหว่างโควิด ทางโรงเรียนก็ให้มา เรียนหนังสือที่บ้าน เรียนทางออนไลน์ใช่ไหม
ครับ
เอาหันหน้ามาหาท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
อยู่โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนเทศบาลสุขสนุกครับ
ชั้น
ป.2/3 ครับ
ชื่ออะไรครับ ชื่อจริงๆเลย
ชื่อจริงๆพิพัฒน์ดีค่ะ
โอ้ ไหว้ท่านผู้ชมอีกทีหนึ่ง สวัสดีครับ โอเคครับ